สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพวรรณขายรถไถนะคะสำหรับวันนี้ค่ะมีรถไถ Kubota L4708 มานำเสนอนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะมาพร้อมกับอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าตาช้างนะคะ เสริมหล่อกับกาดหน้าแล้วก็ท่อซิ่งที่ดูลงตัวสุดๆเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เป็นผานพรวนตาช้างขนาด6x24 นะคะสภาพใบเต็มๆพร้อมใช้งานมากๆค่ะ ในส่วนของ PTO ด้านหลังนะคะ ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติค่ะ ระบบไฮดรอลิกขึ้นลงสมบูรณ์นะคะสำหรับ Kubota L4708 DT ของเราคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล Direct Injection 4 สูบ 4 จังหวะนะคะเล้งมากับยางหน้าใหม่ด้วยค่ะ ระบบเกียร์ของเขาเป็น 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะคะ และในส่วนของชั่วโมงการทำงานนะคะ อยู่ที่ 1,266 ชั่วโมงค่ะลูกค้า หากใครท่านไหนกำลังหารถไถคูโบต้า 47 แรงม้าอยู่ ก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ หากสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรด้านล่างเลยค่ะ มาพร้อมกับคุณภาพขนาดนี้น่าใช้งานมากๆเลยนะคะ และในส่วนของราคาค่ะ 425,000 บาทไม่มีแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราให้ราคาพิเศษเพียงแค่ 398,000 บาทเท่านั้นเลยค่ะ หากท่านไหนสนใจรีบโทรมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ และเราไปรับชมวิดีโอการทำงานของรถกันเลยค่ะ